สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไก่ Cycling Channel Channel ที่จะหยิบเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ วันนี้นะครับก็จะหยิบเรื่องราวจากหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุข หนังสือว่าด้วยการใช้ชีวิตให้มีความสุข อี พี หนึ่งนี้ก็จะเริ่มด้วยเรื่องการเติบโตเริ่มต้นจากการมีความฝัน เท่าที่จำความได้ เมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็ก สิ่งส่วนใหญ่ที่ผมรวมถึงเพื่อนร่วมรุ่นทุ่มเทความสนใจให้ คือการเล่นกิจกรรมต่างๆที่พ่วงมากับความสนุก เราแทบไม่ได้คิดถึงชีวิตในวันที่ต้องเติบโตขึ้นมาเลย สิ่งที่ทำให้เราเริ่มคิดถึงวันที่ต้องโตมา แม้อยากจะยังไม่ถึงกับจริงจัง คือคำถามที่ว่า โตขึ้นมาอยากเป็นอะไร การที่เราจะตอบได้ว่า โตขึ้นมาอยากเป็นอะไร เราต้องมีความฝันเสียก่อน ไม่ว่าภาพของความฝันนั้นจะชัดเจนหรือเลือนลางเพียงใดก็ตามที แต่เมื่อเราตอบไปว่า โตขึ้นมาเราอยากเป็นอะไร นั่นคือเราเริ่มจินตนาการภาพของเราในอนาคตแล้ว อย่างที่ผู้อ่านหลายท่านอาจพอรู้จากการอ่านงานเขียนของผม ผ่านสื่อต่างๆแล้วว่า ตั้งแต่เด็กผมมีอุปนิสัยของการเป็นนักฝัน และความเป็นนักฝันนั้นยังคงอยู่ติดตัวผมเมื่อถึงวันที่เติบโตขึ้นด้วย ผมฝันอยากเป็นนักเขียน ผมฝันอยากเป็นทนายความ ผมฝันอยากเป็นผู้จัดการทีมกีฬา บางอย่างเมื่อโตขึ้นมา ผมก็จับพลัดจับผลูเป็นได้อย่างที่ฝัน แต่บางอย่างก็เป็นเพียงแค่ความฝันนิรันดร ผู้อ่านของผมล่ะ พวกคุณมีความฝันในวันเยาว์วัย และความฝันในวัยเติบโตหรือไม่ ถ้ามี ตอนนี้ความฝันของคุณเป็นอย่างไร ยังดีอยู่หรือเปล่า ถึงอย่างนั้น พอโตขึ้นมา ท่ามกลางคำตอบของความฝันมากมาย ผมพบว่า สุดท้ายแล้วคำตอบที่อยู่เบื้องหลังของทุกความฝัน คือ เราโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุข เราอยากโตมาเป็นความสุข และนั่นคือเป้าหมายลึกๆ ในชีวิตร่วมกันของเราทุกคน ในวัยวันที่เรายังเป็นเด็ก เราอาจตอบได้ตามความคิด ตามจินตนาการว่า เราอยากโตขึ้นมาเป็นอะไร แต่ในวัยวันที่เราเป็นผู้ใหญ่อย่างตอนนี้ เราอาจต้องเป็นคนที่ถามตัวเองว่า อะไรที่เราอยากจะเป็นจริงๆ และถ้าคำตอบคือ อยากเป็นคนที่มีความสุข เราต้องตั้งต้นจากตรงนั้นก่อน จากการที่เรารู้ตัวว่าอะไร หรือใครกันที่เป็นความสุขของชีวิตเรา เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไร หรือใคร คือความสุขของชีวิตเรา จุดหมายจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่อย่างน้อยเราก็รู้ตัวแล้วว่าทิศทางแห่งใดของชีวิตที่เราควรก้าวไปกัน ท่ามกลางคำตอบของความฝันมากมาย ผมพบว่า สุดท้ายแล้วคำตอบที่อยู่เบื้องหลังของทุกความฝัน คือเราอยากโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุข เราอยากโตขึ้นมาเป็นความสุข ขอบคุณครับ